ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นายวิเศษ มิรัตนไพร ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขุมเงิน วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต 1 การประเมินมีทั้งหมด 3 องค์ประกอบ คือ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ผ่านการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สอดคล้องตามบริบทของชุมชน และความต้องการของผู้ปกครอง จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ประเมินผลการใช้หลักสูตรจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง และจัดทำรายงาน เพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรต่อไป มีการนิเทศ กำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครู เน้นให้ผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ครูได้มีการวิเคราะห์ผู้เรียน เพื่อนำมาออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกใช้สื่อ และแหล่งเรียนรู้ให้ตรงตามวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้ วัดผลและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่หลากหลาย ตรงตามศักยภาพของผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุนครูให้นำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มุ่งประสิทธิภาพของผู้เรียนเป็นสำคัญ นิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ จัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา SAR เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอกสถานศึกษา ส่งเสริมให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ดำเนินการรวมกลุ่มชุมชนพัฒนาทางวิชาชีพครู PLC เพื่อแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน และการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อนำมาพัฒนาผู้เรียนต่อไป ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา จัดทำคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 ฝ่าย และมีคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษา ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนผ่านการจัดตั้งสภานักเรียน สร้างเครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียนในด้านต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ขั้นตอน สร้างโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ จุดเน้นที่ชัดเจน เพื่อนำไปพัฒนาสถานศึกษาให้ตรงตามจุดต่อไป โรงเรียนมีนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยใช้โครงงานเป็นฐาน และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง และองค์กรต่างๆ ได้รับทราบอย่างสม่ำเสมอ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย พัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ผ่านเครือข่าย เช่น เครือข่ายคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการที่ปรึกษาของโรงเรียนบ้านขุมเงิน ระดมทรัพยากรเพื่อพัฒนาการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง และเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC จัดทำนวัตกรรมพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง และสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ส่งเสริมสถานศึกษาให้มีการพัฒนาผ่านนวัตกรรมในด้านต่างๆ เช่น นวัตกรรมด้านการจัดการเรียนการสอน โดยการใช้การจัดการเรียนการสอนโดยใช้โครงงานเป็นฐาน นวัตกรรมด้านการบริหาร โดยใช้ขุมเงินโมเดล ก่อให้เกิดการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพ ผู้เรียนมีคุณภาพ ตรงตามที่สถานศึกษากำหนดไว้ องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นายวิเศษ มิรัตนไพร เป็นผู้ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีวินัย มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้เกี่ยวข้อง กล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้อง มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน ปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม ไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ ผลการดำเนินงาน ผลที่เกิดกับตนเอง ผ่านการสอบธรรมศึกษาชั้นเอกในปีการศึกษา 2564 ผลที่เกิดกับนักเรียนและคณะครู 1. เด็กชายฉัตรดนัย ชัยสุริยง ได้รับรางวัลชมเชยอันดับ 2 ในระดับช่วงชั้นที่ 1 ในการประกวดบรรยายธรรม งานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชา ประจำปี 2564 ระดับภาคคณะสงฆ์ภาค 10 โดยกรมศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม 2. เด็กชายปุณกัน ศรีเทพ ได้รับรางวัลชมเชยอันดับ 2 ในช่วงชั้นที่ 2 ในการประกวดบรรยายธรรม งานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชา ประจำปี 2564 ระดับภาคคณะสงฆ์ภาค 10 โดยกรมศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม เด็กชายฉัตรดนัย ชัยสุริยง ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดบรรยายธรรม ประจำปี 2564 จังหวัดยโสธร ระดับช่วงชั้นที่ 1 ประถมศึกษาตอนต้น เด็กชายปุณกัน ศรีเทพ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 การประกวดบรรยายธรรม ประจำปี 2564 จังหวัดยโสธร ระดับช่วงชั้นที่ 2 ประถมศึกษาตอนปลาย นางสาวพรณัชชา สังสนา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดบรรยายธรรม ประจำปี 2564 จังหวัดยโสธร ระดับช่วงชั้นที่ 3 มัธยมศึกษาตอนต้น 3. ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง กิจกรรมละครหน้าที่พลเมือง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ในการแข่งขันโครงการ 8CS ฐานความดีวิถีนวัตกรรมครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2564 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายโสธรเขต 1 4. คณะครูได้รับรางวัล ผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ในระดับต้นแบบนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีระดับประเทศ ด้านการจัดการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมคุณธรรม โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลที่เกิดกับโรงเรียน 1. โรงเรียนได้รับการตรวจสอบคุณภาพ และยกระดับคุณภาพของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนดีต้องมีที่ยืน ระดับดวงดาวที่ 2 ตามโครงการเสริมสร้างระเบียบวินัย คุณธรรมและจริยธรรม กิจกรรมหลักส่งเสริมคุณธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมของชาติ ประจำปีงบประมาณ 2564 2. โรงเรียนได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาร่วมพัฒนาเครือข่ายนวัตกรรม1ช่วย 3 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ขอขอบคุณ คณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สายงานการบริหารสถานศึกษา